สวัสดีครับผม ketchup jo วันนี้การทดลองหลังบ้านนะครับเราจะมาทดลองกันกับเสียงนะครับเหมือนกับครั้งที่แล้วที่ผมได้สัญญาไว้ว่าผมจะทำการทดลองกับเจ้าสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือลำโพงสั่นสะเทือนนะครับโดยวันนี้เราจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าการสั่นพ้องนะครับหรือว่า resonance ในภาษาอังกฤษนะครับโดยอุปกรณ์วันนี้ที่ผมหามานะก็เป็นสิ่งที่หาได้รอบๆบ้านนะครับอันนี้เป็นทรายแบบละเอียดนะครับเป็นทรายถ้าหาไม่ได้ก็ไปซื้อตามร้านค้าที่เป็นทรายสำเร็จแบบละเอียดนะครับลำโพงสั่นสะเทือนนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ออนไลน์เลยแล้ววันนี้เราจะใช้ถาดที่จะมาลองนะครับหลายชนิดด้วยกันอันนี้เป็นถาดอลูมิเนียมอันนี้เป็น เป็นโฟมกระดาษสีดำนะครับฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นพลาสวูดนี่นะครับแล้วก็สุดท้ายผมมีแผ่นกระจกเดี๋ยววันนี้เรามาลองทดสอบกันดูนะครับว่าความถี่ในช่วงแต่ละคลื่นเนี่ยมันจะทำรูปแบบของทรายที่อยู่บนแผ่นเหล่านี้หน้าตาเป็นยังไงบ้างเพื่อปูพื้นฐานความเข้าใจก่อนนะครับคลื่นเสียงที่เราได้ยินทำไมผมถึงเรียกว่าคลื่นเพราะว่าเสียงนะครับเดินทางในอากาศนะครับมาเป็นรูปแบบของคลื่นขึ้นลงขึ้นลงนะครับโดยเสียงจะมีหน่วยความถี่นะครับเรียกว่า hertz ส่วนความดังของเสียงเรียกว่า decibel นะครับวันนี้เนี่ยเราจะใช้ความถี่ของ hertz นี่นะครับสั่นสะเทือนแผ่นวัสดุเหล่านี้นะครับโดยเอาทรายมาวางไว้ข้างบนนี้แล้วมาดูว่ามันจะขยับเป็นรูปร่างแบบไหนนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการดูเสียงว่าเสียงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันจะมีคลื่นเป็นยังไงบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยทำการทดลองอีกอันหนึ่งที่คุณสามารถดูเสียงด้วยแสงเลเซอร์ได้นะครับสามารถกดคลิปเข้าไปดูตรงนี้ได้เลย แต่วันนี้เราจะมาทดลองโดยดูเสียงด้วยทรายกัน <laughs> ว่าแต่การสั่นพ้องคืออะไรนะครับการสั่นพ้องเนี่ยคือการที่วัตถุนะครับสั่นด้วยความถี่ธรรมชาตินะครับของวัตถุนั้นๆเนี่ยซึ่งการสั่นพ้องเนี่ยมันจะมีสองชนิดด้วยกันอย่างแรกนะครับก็คือการสั่นพ้องที่เกิดด้วยแรงนะครับหมายถึงว่ามีสิ่งอื่นเนี่ยมาทำให้สิ่งนั้นนะครับมันสั่นสะเทือนยกตัวอย่างเช่นสะพานแขวนเนี่ยแล้วเวลามีลมพัดนะครับทำให้สะพานแขวนเนี่ยแกว่งอยู่ในความถี่ของสะพานนะครับทำให้มันเคลื่อนไหวเป็นเหมือนน้ำแบบนี้แล้วมันก็เคยพังในอดีตด้วยเพียงเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนของคลื่นตรงนี้นะครับส่วนการสั่นพ้องชนิดที่สองนะครับก็คือเกิดจากคลื่นของเสียงนะครับโดยคลื่นเสียงเนี่ยจะดังอยู่ในช่วงความถี่ธรรมชาติของวัสดุนั้นๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าวัสดุไหนที่มีความถี่ธรรมชาติอันไหนนะครับง่ายๆเลยก็คือเมื่อเวลาเราเคาะมันนะครับ เราจะได้ยินเสียงเนี่ย เสียงมันจะไม่เปลี่ยนนะครับทุกครั้งมันจะเหมือนเดิม แต่ถ้าผมใส่น้ำเข้าไปในแก้วนะครับเสียงของความถี่ธรรมชาติของแก้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัสดุต่างๆมันก็จะมีเสียงของมันยกตัวอย่างเช่น ถาดอลูมิเนียมนี่นะครับ จะได้ยินว่าเสียงความถี่ธรรมชาติของมันต่ำกว่าเยอะ พวกกระดาษพวกนี้ก็มีนะครับ ลองเป็นกระจกดูนะ นี่นะครับ จะเห็นว่าความถี่ธรรมชาติของของวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันทั้งขนาดรูปร่างแล้วก็ตัวความหนาแน่นของตัววัสดุแล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับเราพูดหลักการกันไปเยอะแล้วเรามาดูขั้นตอนการทำดีกว่าเดี๋ยวผมจะใช้ตัวลำโพงสั่นสะเทือนนี้นะครับโดยเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปอันนี้เป็นแอปฟรีแนะนำได้เลยนะครับทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดใช้ได้เลยมันชื่อว่าถ้าอยู่ใน iPhone เรียกว่า Sonic นะครับหน้าตามันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้แล้วตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเขาออกแบบมาสำหรับเวลาโทรศัพท์ตกลงน้ำนะครับแล้วมันมีน้ำเนี่ยที่ขังอยู่ในลำโพงเราสามารถไล่ให้หยดน้ำที่คาอยู่ในลำโพงนี้นะครับออกได้โดยใช้คลื่นเสียงที่เป็นลำโพงนะครับก็คือเราก็กดไปที่หยดน้ำนี้นะครับ มันจะเป็นคลื่นความถี่ตรงเนี้ยแล้วน้ำที่อยู่ในตรงนี้นะครับมันก็จะกระเด็นออก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้แอปแบบนี้อย่างเดียวเพราะว่าแอปนี้นะครับเราสามารถลูดขึ้นลงโดยปรับเสียงนะครับความถี่ได้อันนี้เป็นห้าร้อยหกสิบเอ็ด hertz นะครับ เราสามารถปรับความถี่ของเสียงตรงนี้ได้เลย เร่งขึ้นไปเป็นพัน hertz อย่างนี้ได้นะครับ เสียงมันเหมือนหลอนๆนิดนึง เริ่มแสบหูแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะต้องเตรียม หูฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่หูฟังไปด้วยเพราะว่าเสียงลำโพงมันจะดังมากเลยแล้วผมก็จะใช้ถาดนะครับอันนี้เป็นถาดพลาสติกธรรมดาเอาไว้รองเพราะว่าไม่อยากให้ทรายกระเด็นหกเลอะห้อง <laughs> เริ่มต้นเลยนะครับผมจะลองใช้เป็นแผ่นโฟมกระดาษสีดำนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ทรายดูนะเอาสามร้อย hertz ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันดังมากจนทรายมันกระเด็นหกหมดเลยเห็นไหม แต่มองเห็นได้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเชฟแบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน hertz นะครับดูนะ เสียงมันเหมือนแมวร้องเลยอะ <laughs> เนี่ยพอปรับขึ้นไปเป็นพันกว่าแล้วเหมือนกับมันไม่ค่อยสั่นสะเทือนเยอะสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นวัสดุอื่นก่อนดีกว่าผมว่าสามร้อยดูเหมือนมันจะสั่นดีไหนลองเป็นแผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดสามร้อย ว้าว รูปร่างมันเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหมครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ความหนาของแผ่นความถี่มันไม่เหมือนกันอ้าว ไหนมาลองดูวัสดุอื่นดูอันนี้เป็น shape แบบมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมพอดีด้วยนะนะหนึ่งสองสาม โอ้ เฮ้ยอันนี้มันเป็นเส้นเฉยๆอะ เห็นไหม เห็นนะครับคลื่นสามร้อย hertz นะ หน้าตามันจะไม่เหมือนกันเลย ไหนลองอันนี้ปรับ hertz ดูโอ้ยดูดิ เห็นไหม มันแบบมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างมันเห็นไหมครับไหนลองเอาดังๆที โอ้ย ดูดิ ดูรูปร่างดิ โอ้โห จับดูที่แผ่นนี้นะครับ แผ่นมันจะสั่นสะเทือนมากเลย โอเค เดี๋ยวลองเป็นกระดาษลังดูนะครับโอเคสามร้อย hertz หนึ่งสองสาม โอ้ย ดังเกิน โอ้ แต่ดูดิเห็นไหมมันเป็นคลื่นเลยเห็นไหมครับเห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นรูปร่าง โอ้กระดาษมันสั่นแรงมากเลยอะ ถ้าผมเอามือจับนะครับมันเหมือนคลื่นมันเปลี่ยนอะเห็นไหมเส้นมันจะเส้นมันจะแยกกันนะครับเนี่ยดูนะแล้วพอผมจับ เห็นไหมแล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็กลับมารวมกันเหมือนเดิม มันแบบเท่มากอะ โอเคหยุดก่อนเป็นกระเบื้องยางนะครับอันนี้เป็นแผ่นกระเบื้องยางสามร้อย hertz หนึ่งสองสาม โอ้ อันนี้มันแบบว่ามันสี่เหลี่ยมนะแล้วมันเหมือนมันเห็นชัดมากเลยเนี่ยเนาะอันนี้มันเหมือนเนี่ยเห็นไหมครับมันเห็นชัดมากเลยไหนลองเนี่ยผมลองปัดปัดทรายดูนะเห็นไหม มันเหมือนมดแตกรังอ่ะเคยเห็นไหมเนี่ยดูเห็นไหมมันเป็นวงตรงนี้นะครับแล้วนี่เป็นคลื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองใช้เป็นถาดอลูมิเนียมดูนะครับเดี๋ยวลองตักทรายใส่เข้าไปนะ ว้าย เปิดเสียงดังเกินแต่เนี่ยดูดิเห็นไหมมันมองเห็นได้นะครับเนี่ย ไหนลองเอาสามร้อยดูก่อน อันนี้สามร้อย hertz นะครับนี่ดู ดูดิ โอเคแล้วลอง hertz สูงขึ้น มันเหมือนว่าใกล้ๆตรงนี้นะครับมันจะสั่นเนี่ยดูดิ โอ้โห เห็นไหม ไหนลองเอา hertz ปรับขึ้นไปอีก เนี่ยดูดิถาดเลื่อนเลยอะเห็นไหม <coughs> ไหนไหนลองลองเอาทรายเพิ่มดู จะเห็นได้นะครับเนี่ยมันเป็นเส้นเห็นไหม แต่ถาดผมอาจจะเอียงหน่อยนึงนะครับถาดมันไม่ได้ตรงมาก ลองดูกระจกนะครับ อ่ะดูนะหนึ่งสองสาม โอ้ เห็นไหมมันค่อยๆแบบกระจายออกอ่ะ เฮ้ยผมว่ากระจกดูชัดสุดเลยนะเนี่ย ดูดิ มันแบบมันเหมือนมันมันค่อยๆสั่นให้ทรายมันกระจายทั่วกันนะครับเนี่ยดูผมคิดว่าลองดูกับวัตถุอื่นๆแล้วเนี่ยผมว่ากระจกดูเหมือนจะมีผลค่อนข้างชัดแล้วผมว่าขนาดมันน่าจะกำลังดีเดี๋ยวเราลองมาปรับคลื่นเสียงในช่วงแต่ละช่วงนะครับบนกระจกนี้ดีกว่าทีนี้ผมจะลองอันนี้กั้นกระดาษเอาไว้ไม่ให้ทรายมันกระเด็นหกออกเยอะนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่สองร้อยสี่สิบ hertz นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองดูหน้าจอไปด้วยกันเลย มันก็ดูเหมือนมันสั่นสะเทือนอยู่นะอ่ะลองขึ้นไปดูนะ อุ้ย อันนี้ประมาณเกือบเกือบสามร้อย hertz นะครับสองร้อยเก้าสิบสาม โอ้มันกระจายดูดิ สามร้อยกว่านะครับสามสามสามอ่ะแล้วลองดูขึ้นไปอีก มันคล้ายๆกับว่าช่วง hertz นะบางช่วงมันก็จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มความถี่นะครับค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆโดยเร่งภาพให้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าคลื่นเสียงบางช่วงเนี่ยจะไม่มีผลต่อทรายเลยนะครับ อุ้ยพันสาม เอาล่ะผมจะไม่ทรมานทุกคนอีกต่อไปนะครับขนาดตอนผมตัดต่อเสียงวีดของมันนะครับมันยังแสบแก้วหูผมมากเลยเพราะฉะนั้นผมจะปิดเสียงตั้งแต่นี้ไปนะครับแล้วมาดูภาพกอเร็วแล้วกันว่าทรายมันจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพหน้าตาเป็น pattern แบบไหนบ้างนะครับเมื่อเวลาผมเพิ่มความถี่สูงขึ้น ลองมาดูกันเลยครับ จะมองเห็นว่า pattern นะครับมันจะเปลี่ยนไปตามความถี่ของคลื่นนะครับโดยผมเร่งเสียงให้สูงขึ้นความถี่สูงขึ้นนะครับหลังจากนั้นผมก็ถอยลงมาแบบเร็วนะครับให้มันเป็นความถี่ต่ำจนสุดท้ายมันกลายเป็นวงกลมนะครับซึ่งก็คือความถี่แรกที่เริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ดูผมว่าผมเองยังสนุกเลยมันเพลินมากเลยนะครับกับการปรับคลื่นเสียงไปแล้วก็แบบว่าดูว่าทรายเนี่ยมันจะมีรูปร่าง pattern แบบไหนนะครับลายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามคลื่นของเสียงแล้วมันเหมือนว่าเราไม่รู้ว่าช่วงเสียงไหนมันจะมีนะครับมันต้องขยับหาไปเรื่อยๆผมว่าวิทยาศาสตร์มีหลายอย่างน่าสนใจมากเลยเราต้องหามาลองเล่นกันดูนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ketchup jo นะครับมีการทดลองวิทยาศาสตร์ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กับสิ่งรอบตัวเรานะครับสามารถติดตามได้ที่ช่อง ketchup jo ผมจะมีคลิปใหม่ๆอัพทุกอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามไงได้ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งผมมีทำคลิปใน TikTok ใน Facebook ใน Instagram นะครับสามารถไปกดหาดูได้นะครับ search คำว่า ketchup jo วันนี้มีแค่นี้เอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับ ว้าว อือหือ เฮ้ยนี่ไง ว้าว